กันจอมพลังเป็นมือที่สามเข้าแทรกแซงลุงกับป้าเลยทำให้คู่กรณีเยียวยาไม่ได้หลังนักการเมืองเจ้าของวลีคนธัญบุรีชอบกินหญ้าหวานพูดปมเยียวยาลุงกับป้ายิ่งพอการรู้ว่ามีคนกำลังพูดถึงเขาที่เยียวยาไม่ได้เพราะว่าเป็นมือที่สามทำเอาเจ้าตัวถึงกับขำกากอยากรู้ว่ามีคนเชื่อด้วยหรอกับไอ้นิทานแบบนี้ดูละครเยอะไปหรือเปล่า
นะมันเยียวยาไม่ได้มันติดขัดเพราะมือที่สามจะขำอ่ะมีคนเชื่อด้วยเหรอดูละครเยอะเปล่าถามจริง
บอกเลยว่ามือที่สามคนนี้มันเก่งมากๆนะทั้งบล็อกทั้งสกัดนักการเมืองระดับนี้ได้ทำให้ลุงกับป้าได้รถคันใหม่หนึ่งคันมอเตอร์ไซค์ฟรีหนึ่งคันเงินเยียวยา ห้าแสน บัตรน้ำมัน แปดหมื่น ฟรีค่ารักษาเกือบ สามแสน บาทมีทนายคอยช่วยจนจบคดีมีชุดคุ้มครองพยานครบจบโดยมือที่สามคนนี้คนเดียวทั้งๆที่ไม่ใช่คู่กรณีด้วยซ้ำ
อันมือที่สามเนี่ยทำให้คุณยายเนี่ยได้รถใหม่หนึ่งคันได้มอเตอร์ไซค์ฟรีหนึ่งคันได้เงินเยียวยาห้าแสนได้บัตรน้ำมันอีกแปดหมื่นได้ค่ารักษาฟรีอีกเกือบสามแสนได้ชุดคุ้มครองพยานได้เงินเยียวยาจากรัฐแต่มือที่สามมันไม่ใช่คู่กรณีนะ
บอกเลยว่าถ้าไม่มีกันจอมพลังยื่นมือมาแบบนี้ลุงกับป้าจะได้รับความเป็นธรรมไหมลองคิดดูถ้าหากกันไม่ทำอะไรเลยลุงกับป้าต้องเดินทางมาจากลำปางเพื่อมาสู้คดีที่ปทุมโดยไม่มีค่ารถมองว่าไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทแน่นอนแถมคู่กรณีมีเงินอยู่ในพื้นที่ถ้าสู้กันระยะยาวลุงกับป้าจะไหวหรือเปล่าแต่วันนี้ไม่ต้องห่วงแล้วกันจอมพลังจัดการให้หมดงานนี้บอกเลยว่าสู้กันแบบยาวๆแถมการที่เป็นมือที่สามยังสามารถแทรกแซงเลยทำให้เยียวยาไม่ได้มันเก่งขนาดที่ทำให้คู่กรณีไม่มีปัญญาเยียวยาเลยหรอหรือปัญหาที่มันไม่ได้เพราะว่าปากที่สามที่พูดแทนหรือเปล่าคนจริงมันจะช่วยไปแล้วเขาช่วยแบบไม่มีเงื่อนไขไม่จำเป็นต้องพูดเยอะหรือติดอ้างใดๆทั้งสิ้น
ของจริงอ่ะเขาไม่พูดเยอะหรอกจะช่วยเขาไม่มีเงื่อนไขหรอกครับคนจะช่วยก็คือช่วย
งานนี้ก็ทำเอาถูกใจกดไลค์กันแบบรัวๆไปเลยสิคะเพราะแต่ละประโยคแต่ละคำพูดของกันก็จริงทุกประโยคของแท้เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครได้ติดตามคดีก็จะรับรู้ได้เลยว่ากันจอมพลังไม่เคยกีดกันไม่ให้เยียวยาทั้งยังเปิดทางให้คนก่อเหตุเข้ามาเยียวยาตามหน้าที่ถ้าจะมาคืนในส่วนที่การ support ไปก็ยินดีไม่ติดขัดอะไรแน่นอนเพราะว่าอยากให้แสดงความรับผิดชอบ
คือถ้าเขาอยากจะเยียวยาถือว่าเยียวยาผู้เสียหายถือว่าเขาอาจจะไม่ทันแต่ถ้าเขาจะมาเยียวยาก็ยินดี
พร้อมทั้งยืนยันอย่างชัดเจนที่ผ่านมาตัวเองนั้นไม่เคยกีดกันอะไรฝั่งผู้ก่อเหตุเลยแม้แต่นิดเดียว
ผมเนี่ยเปิดโอกาสนะให้ทางครอบครัวของฝั่งผู้ก่อเหตุจะมาเจอหรือผู้ก่อเหตุจะมาเจอได้ทุกเมื่อผมมองว่ามันก็เป็นหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องทำอยู่แล้วอ่ะคุณจะต้องมาเยียวยาฝั่งผู้เสียหายอยู่แล้วผมก็เปิดโอกาสให้
คนที่ซึ้งใจกว่าก็คงจะเป็นลุงกับป้าและก็ครอบครัวนี่แหละยกมือไหว้กันจอมพลังพร้อมกับกราบเท้าแทนคุณภูมิใจแทนครอบครัวของลุงและป้าจริงๆที่ได้คุณกันมาดูแล
โดยเฉพาะคุณกันนี่นะที่ support ป้ามาตลอดป้าไม่รู้จะกราบยังไงแล้วเขาทำทุกอย่างช่วยป้ากับลุงเนาะเพราะว่าลุงกับป้าเป็นคนบ้านนอกเออไม่มีอะไรไปต่อสู้เขาอะ
จนทำให้สามารถได้รับความช่วยเหลือจากหลายช่องทางถ้าไม่มีเขาในวันนั้นก็คงจะไม่มีลุงกับป้าในวันนี้คงจะเป็นตาสีตาสาตาดำๆและก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปสู้